ดูนะคะ อย่างง่ายๆ เนาะโอเค she uh, last year ปีที่แล้ว she held her first art exhibition นะคะ ครั้งปีที่แล้วเนี่ย จัดนิทรรศการของตัวเองเนี่ย ครั้งแรก which was a great success นะคะ which was a great success ก็คือประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมาก great success ข้อไหน it wasn't successful เอา B เอา A ผิดนะคะ wasn't แปลว่าไม่ successful แปลว่าสำเร็จเนาะ ไม่ประสบความสำเร็จ Nobody bought her paintings อันนี้ไม่ได้ mention เนาะ It was a great successful นี่ mention ในนั้นนะคะ She canceled the exhibition อันนี้ก็ไม่ได้ mention ถึงไม่ได้ mention ถึงตอบข้อ C cat นะคะ จริงๆ มันอันนี้คำศัพท์ง่ายเพราะว่าคำศัพท์มันทับมาเลย ส่วนข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายของ reading อันนี้นะคะ What is Emma painting now? ตอนนี้ Emma กำลัง painting อะไรอยู่ อ่ะ แล้วก็เหลือบขึ้นไปดู It was a great success แล้วเนาะ Many people bought her paintings แน่ and now she is painting her second exhibition. ตอนนี้กำลังทำไมคะ Planning เหรอ <laughs> อ้ายฉันอาย Thank you, Hurricane. Oh my god. ใช่ planning, sorry. <laughs> ก็เห็น painting มาแป๊บหนึ่ง